วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการยกโครงตรงนี้ออกนะครับ ยกโครงตรงนี้ออก เราทำคนเดียวก็ได้นะครับ ง่ายๆ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องถอดอุปกรณ์ออกก่อนนะครับ อุปกรณ์แบบนี้นะครับเนี่ย เราก็ถอดออกเลยนะครับเนี่ย เราไม่ต้องไปยึด เราถอดออกเลยนะครับเนี่ย ถอดออกเลย เอาถอดออกเลยนะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็เอาออกนะครับ เอาออก มันจะได้เบานะครับ มันจะได้เบา ของต่างๆ มันจะได้เบาออกนะครับ เราก็ยกหลังคาคนเดียวก็ได้นะครับ ยกคนเดียวก็ได้ ไปดูกันครับ เดินหน้ารถไปนะครับ ถอยหลังมา ถอยหลังมานะครับ ถอยหลังมา อันนี้เป็นคานที่เราทำขึ้นมานะครับ มันจะพอดีเลยกับท้ายรถนะครับ เราก็ถอยรถมา ถอยรถมาตรงนี้นะครับ ถอยรถมาตรงนี้ ถอยรถมาตรงนี้แล้วก็ปลดเกลียวเร่งออกนะครับ เกลียวที่ยึดติดกับแคลิบอยนะครับ ที่กระบะนะครับ เรายึดติดแล้วเราก็ถอยมา เราถอยมาตรงนี้ แล้วก็ดึงสไลด์มาเลยนะครับ ดึงคนเดียวก็ได้ ยังไงก็ไม่ล้มนะครับ ยังไงก็ไม่หัก อันนี้คือเราทำมาครับ เราทำเองครับเนี่ย ทำเอง ความสูงก็ให้มันเท่ากับฝาท้ายนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดึงสไลด์ออกมาเลยนะครับ ดึงสไลด์ออกมาเลย ที่เราทำนะครับ ดึงสไลด์ออกมาเลย นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราถอยหลังมานะครับ ถอยหลังมามันก็จะฝาท้ายนะครับ ให้ห่างจากฝาท้ายประมาณสักนิดหน่อยนะครับ ประมาณสักไม่ถึงฟุตนะครับ หรือ 1 ฟุตก็ได้นะครับ 1 ฟุตก็ได้ ให้ห่างจากฝาท้ายตัวเหล็กตัวสุดท้ายนะครับ ให้ห่างจากฝาท้ายประมาณ 1 ฟุต แล้วก็ดึงสไลด์ออกมา ถ้าอยากให้ดีก็สองคนนะครับ สองคนผัวเมียละดึงสไลด์ออกมาเลยนะครับ ดึงสไลด์ออกมาเลย มันจะมาตรงนี้นะครับ ดึงสไลด์มาคนเดียว ดึงสไลด์คนเดียว เวลาขึ้นก็เหมือนกันนะครับ เวลาขึ้นเราก็ถอยรถมานะครับ ทำคนเดียวก็ได้ ผู้ชายเราร่างกายแข็งแรงนะครับ หรือถ้าอยากให้รวดเร็วนะครับ แบบไม่ต้องเหนื่อยมากก็ต้องสองคนนะครับ สองคน นี่ครับ ดึงมามันจะพอดีกันนะครับ พอเราก็ดึงไปดึงไปนะครับ มันจะตั้งอยู่ตรงนี้พอดีเลย เนี่ย ถ้าใครมีบ้านนะครับ ก็ทำเป็นเหล็ก ก็คงจะดีนะครับ เสามันทำเป็นเหล็ก หรือเสาคอนกรีตก็ได้ ง่ายๆดีครับ ไม่ต้องยุ่งยากสำหรับคนงบน้อย เราดึงออกมาเลยครับเนี่ย ดึงออกมา เห็นไหมครับ ดึงออกมาเลย ฝาท้ายมันจะพอดีนะครับเนี่ย มันจะสไลด์ออกมาเลยนะครับ มันจะสไลด์ออกมาเลย สไลด์ก็ตรงกับขาพอดีเลยนะครับ ขาตั้งพอดีเลย เราดึงออกมาเลยครับ เบาๆครับ เราดึงเบาๆ ดึงออกมาเบาๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ตัวใหญ่ๆ มาแล้วจ้า
ฝาท้ายก็เกือบตรงนี้นะครับ ก็ให้ห่างกันประมาณ 1 ฟุตนะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ออกมาเลย ดึงสไลด์ออกมาเลย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะถ่ายเต็มๆให้ดูเวลาเราสไลด์ เวลาเราเก็บ เวลาถอดออกถอดเข้าเราทำยังไงนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ